หยุดหุงข้าวแบบเดิมๆ แค่เติมสิ่งนี้หนึ่งช้อน เปลี่ยนข้าวธรรมดาเป็นยาอายุวัฒนะ
สวัสดีครับ ข้าวสวยร้อนๆที่เรากินกันแทบทุกมื้อ โดยเฉพาะข้าวขาวเนี่ย เคยสงสัยไหมครับว่า บางทีมันอาจจะเป็นตัวการเงียบๆที่กำลังส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด และก็การอักเสบเรื้อรังในร่างกายเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่เอ่อน่าคิดมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นก้าวเข้าสู่เลข ห้า เลข หก แล้วเนี่ย สิ่งที่เรากินเข้าไปทุกวันๆเนี่ยมันสมควรที่เราจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ เอาละครับ เรามาดูกันปัญหาหลักของข้าวขาวเนี่ยก็คือมันย่อยง่ายมาก แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้เร็วมากๆครับ พูดง่ายๆก็คือทันทีที่เรากินเข้าไป มันก็กลายเป็นน้ำตาลในกระแสเลือดอย่างรวดเร็ว จนเหมือนเกิดเป็นพายุกลูโคสขึ้นมาในร่างกายเราเลย ทีนี้วงจรที่ตามมาหลังจากพายุลูกนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ คือพอน้ำตาลมันพุ่งสูงปรี๊ด ตับอ่อนของเราก็ตกใจ ต้องรีบปั๊มอินซูลินออกมาสู้ พออินซูลินจัดการน้ำตาลเสร็จเรียบร้อย คราวนี้น้ำตาลในเลือดก็ดิ่งวูบลงมาเลย ผลก็คือเราจะรู้สึกเพลีย หมดแรง คิดอะไรไม่ค่อยออก แล้วก็กลับมาหิวอีกแล้ว วนเป็นลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ ก็เสี่ยงต่อภาวะดื้ออินซูลินและโรคเบาหวานได้เลยครับ มีคนเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากๆเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ตับอ่อนของเราเนี่ยทำงานหนักมาทั้งชีวิตอาจจะ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีแล้ว พอเรากินข้าวขาวร้อนๆเข้าไปแต่ละครั้ง มันก็เหมือนเราไปเอาแส้เฆี่ยนคนงานแก่ๆคนเนี้ยบังคับให้ต้องลุกขึ้นมาวิ่งสุดชีวิตซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนวันหนึ่งเขาก็หมดแรงไป และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพร้ายแรงต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ข่าวดีก็คือ เราไม่จำเป็นต้องเลิกกินข้าวนะครับ เราแค่ปรับเปลี่ยนวิธีหุงเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นเอง เราก็สามารถเปลี่ยนข้าวที่เคยก่อปัญหา ให้กลายเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้เลยครับ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรกเลยครับ ง่ายมากๆ นั่นคือการเติมน้ำมันมะพร้าวลงไปตอนหุงข้าว ฟังดูอาจจะแปลกๆ ใช่ไหมครับ แต่วิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ โอ้โห น่าทึ่งมากๆเลยครับ หัวใจสำคัญของเคล็ดลับนี้อยู่ที่คำว่าแป้งทนย่อยครับ ก็ตามชื่อเลยครับ มันคือแป้งที่ทนทานต่อการย่อยของร่างกายเรา มันเลยไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แต่จะเดินทางผ่านไปจนถึงลำไส้ใหญ่ แล้วกลายเป็นเอ่ออาหารชั้นเลิศให้กับพวกจุลินทรีย์ตัวดีๆ ในลำไส้ของเราแทนครับ จะเห็นความแตกต่างชัดๆเลยใช่ไหมครับ แป้งปกติในข้าวสวยร้อนๆเนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บ ปูดเดียวกลายเป็นน้ำตาลพุ่งปรี๊ดเลย แต่พอเราเปลี่ยนมันให้เป็นแป้งทนย่อยได้ มันเหมือนมีตัวช่วยเบรกไว้เลยครับ ช่วยชะลอแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้นอย่างมหาศาล และตัวเลขนี้ฟังแล้วต้องอึ้งครับ มีงานวิจัยพบว่าแค่เราเติมน้ำมันมะพร้าว หนึ่ง ช้อนชาตอนหุง แล้วนำข้าวไปแช่ตู้เย็นไว้สัก สิบสอง ชั่วโมง มันสามารถลดแคลอรี่ที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไปได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสุดยอดเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากควบคุมทั้งน้ำหนักและน้ำตาลไปพร้อม ๆ กันเลย มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่ สอง นะครับ อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือการใช้น้ำส้มสายชูหมักจาก Apple หรือที่เรียกกันติดปากว่า Apple Cider Vinegar นั่นเองครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยในวัฒนธรรมของคนอายุยืนอย่างชาวญี่ปุ่นเขาก็ใช้เคล็ดลับนี้กันมันมานมากแล้วนะครับ แล้วมันทำงานยังไงล่ะคำตอบก็คือกรดแอซิติกที่อยู่ในน้ำส้มสายชูนี่แหละครับ เจ้ากรดตัวนี้มันจะเข้าไปทำหน้าที่เหมือนเอ่อเป็นตำรวจจราจรคอยโบกรถนะครับ มันไปสั่งให้เอนไซม์ที่ทำหน้าที่ย่อยแป้งว่า เฮ้ย ช้าๆหน่อย ทำให้กระบวนการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลมันช้าลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ภาพนี้คือชัดเจนที่สุดเลยครับ จากเดิมที่กราฟน้ำตาลเคยพุ่งสูงเหมือนจรวด พอเราใช้น้ำส้มสายชูเข้าไปช่วย เห็นไหมครับ จากคลื่นยักษ์สึนามิกลายเป็นแค่คลื่นระลอกเบาๆในทะเลสาบแทนทำให้ตับอ่อนของเราต้องทำงานหนักเกินไป และระดับน้ำตาลในเลือดก็ถูกควบคุมได้ดีขึ้นมากจริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ได้มันไม่ใช่แค่เรื่องคุมน้ำตาลนะครับ แต่มันยังช่วยลดภาระของตับอ่อนทำให้เรารู้สึกมีพลังงานคงที่ตลอดวัน ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา และที่สำคัญที่สุด มันคือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม เป็นกลยุทธ์ชั้นเยี่ยมในการป้องกันโรคเบาหวานในระยะยาวเลยครับ มาถึงเคล็ดลับข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อนี้จะลึกลงไปอีกระดับหนึ่งเลย เราไม่ได้จะจัดการแค่เรื่องน้ำตาลแล้วนะครับ แต่เราจะไปดับไฟที่ต้นตอของโรคเสื่อมทั้งหลาย นั่นก็คือการอักเสบเรื้อรังในร่างกายนั่นเองครับ เราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้เจ้าการอักเสบเรื้อรังเนี่ยมันเหมือนไฟที่ค่อยๆ คุกรุ่นอยู่ในตัวเราอย่างเงียบๆ มันไม่เจ็บไม่ปวดไม่บวมให้เห็น แต่มันกำลังเผาทำลายเซลล์ดีๆของเราไปเรื่อยๆทุกวัน และนี่แหละครับ คือตัวการของโรคหัวใจ ข้ออักเสบหรือแม้กระทั่งอัลไซเมอร์ แล้วใครล่ะ ที่จะมาเป็นนักดับเพลิงให้เรา พระเอกของเราก็คือเคอร์คูมินครับ สารสีเหลืองทองที่อยู่ในขมิ้นชันบ้านเรานี่เอง ซึ่งต้องบอกว่าในบรรดาสมุนไพรธรรมชาติเนี่ย ตัวนี้คือยืนหนึ่งเรื่องต้านการอักเสบเลยครับทรงพลังมากๆ แต่มันมีทริคเล็ก ๆ อยู่อย่างหนึ่งครับ คือเจ้าเคอร์คูมินเนี่ย โดยตัวมันเองแล้วร่างกายเราดูดซึมได้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เหมือนพระเอกที่ต้องการผู้ช่วยมาเปิดทางให้ และผู้ช่วยคนสำคัญก็คือ ไม่น่าเชื่อครับ พริกไทยดำของเรานี่เอง เตรียมตัวอึ้งอีกรอบนะครับ สองพันเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ สองพัน ไม่ใช่ ยี่สิบ ไม่ใช่ สองร้อย แต่คือ สองพันเปอร์เซ็นต์สารที่ชื่อว่าไพเพอรีน ในพริกไทยดำนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ร่างกายเราดูดซึมเคอร์คูมินได้ดีขึ้นอย่างมหาศาลทำให้ขมิ้นชันของเราแสดงประสิทธิภาพในการต้านการอักเสบได้อย่างเต็มที่เลย โอเคครับ เรามาทบทวนภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีนะครับ กับ สาม เคล็ดลับสุดง่ายที่จะเปลี่ยนข้าวธรรมดาธรรมดาในหม้อให้กลายเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพกันครับ ข้อแรกเลย เติมน้ำมันมะพร้าวลงไปตอนหุง เพื่อสร้างแป้งทนย่อย ช่วยลดแคลอรี่ และผลกระทบจากน้ำตาล ข้อ สอง เติมน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลเข้าไปหน่อย เพื่อชะลอการย่อยแป้งทำให้น้ำตาลในเลือดนิ่งขึ้น และข้อ สาม คู่หูมหัศจรรย์ ขมิ้นชันกับพริกไทยดำ อันนี้เพื่อดับไฟอักเสบในร่างกาย ซึ่งเป็นต้นตอของสารพัดโรคเรื้อรังเลยครับ และแน่นอนครับ เราสามารถรวมร่างทั้ง สาม อย่างนี้เข้าด้วยกันในหม้อเดียวได้เลยนะครับ กลายเป็นสุดยอดสูตรที่เรียกว่า ข้าวทองคำอายุยืน ที่ให้ประโยชน์แบบคูณ สาม ไปเลย ถ้าใครอยากได้สูตรเป๊ะๆว่าต้องใส่อย่างละเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อยากให้ลองคิดตามดูว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในการหุงข้าวของเราวันนี้ ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย มันอาจจะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดสำหรับสุขภาพในอีก สิบ หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้าของเราก็ได้นะครับ เพราะสุขภาพที่ดีจริง ๆ มันเริ่มต้นได้ง่าย ๆ จากหม้อข้าวในครัวของเรานี่เองครับ